สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องความฝันของนางวันทองในเรื่องขุนช้างขุนแผนนั่นเองค่ะ คนไทยโบราณนะคะ เชื่อว่าความฝันเนี่ยมิใช่เพียงสิ่งที่เกิดขึ้นในยามหลับค่ะ แต่ยังสามารถสะท้อนเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ การทำนายฝันนะคะ จึงมีบทบาทสำคัญทั้งในชีวิตประจำวันและในวรรณกรรมนั่นเองค่ะ ซึ่งนางวันทองนะคะได้เล่าความฝันไว้ 3 ประการนะคะ นั่นก็คือ 1. ฝันเห็นพระจันทร์ลอยเข้ามาในห้อง 2. ฝันเห็นดวงอาทิตย์ส่องแสงแรงกล้า 3. ฝันเห็นพญางูรัดกายค่ะ หากพิจารณาความฝันในเชิงวัฒนธรรมไทยแล้วเนี่ยนะคะ ความฝันเนี่ยถือเป็นลางบอกเหตุนะคะ หรือว่าการทำนายอนาคตนั่นเองค่ะ การที่นางวันทองนะคะ ฝันเห็นพระจันทร์นั้นนะคะ หมายถึงการจะได้คู่ครองรูปงามนะคะ และมีบุญบารมีค่ะ ซึ่งตรงกับการได้พบกับขุนแผนนะคะ ผู้หล่อเหลาและมีวิชานั่นเองค่ะ ส่วนการฝันเห็นถึงดวงอาทิตย์ที่มีความสว่างจ้าเกินไปนะคะ กลับสะท้อนให้เห็นถึงความวุ่นวายนะคะ และความทุกข์ในชีวิตคู่ของเขา และสุดท้ายนะคะ คืองูใหญ่ที่เข้ามารัดกายเนี่ย ก็เป็นสัญลักษณ์ถึงการถูกบีบบังคับ การครอบงำนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับชะตาของนางวันทองนะคะ ที่ถูกแม่เนี่ย และก็ผู้ใหญ่นะคะ กดดันให้แต่งงานกับขุนช้างนั่นเอง ซึ่งในเชิงภาษานะคะ ความฝันเหล่านี้เนี่ยถูกถ่ายทอดผ่านกลอนเสภาที่มีความไพเราะนะคะ และใช้ถ้อยคำเปรียบเปยนะคะ ที่มีความลึกซึ้งนั่นเอง อย่างเช่นคำว่า พระจันทร์ผ่องผิวสองห้องนะคะ หรือว่าจะเป็นคำว่างูใหญ่มารัดแน่นนะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงภาษาที่มีความงดงามนะคะ และแสดงออกอย่างมีพลังนั่นเองค่ะ ในแง่วรรณกรรมนะคะ ความฝันของนางวันทองเนี่ยทำหน้าที่เป็นโครงสร้างการพยากรณ์ล่วงหน้านะคะ หรือว่า foreshadowing นะคะ ที่ช่วยสร้างความตึงเครียด และนำผู้อ่านเนี่ยเข้าสู่ชะตากรรมอันซับซ้อนของตัวละครท้ายนะคะ ต้องเผชิญถึงความขัดแย้งระหว่างความรักกับหน้าที่นั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าการทำนายฝันในขุนช้างขุนแผนนะคะ ไม่ได้เป็นเพียงแค่สีสันของเนื้อเรื่องแต่อย่างใดนะคะ แต่ยังเป็นหลักฐานทางวัฒนธรรมที่ทำให้เราเนี่ยเข้าใจความคิด ความเชื่อ และโลกทัศน์ของคนไทยในอดีตได้อย่างลึกซึ้งค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนความรู้ที่เราได้จากวันนี้นะคะ ไม่เพียงแต่ทำให้เราเข้าใจวรรณกรรมไทยมากขึ้นนะคะ แต่ยังทำให้เห็นว่าความฝันและการทำนายฝันเนี่ยมีบทบาทต่อสังคมและชีวิตผู้คนมาตั้งแต่โบราณค่ะ หวังว่าครั้งนี้นะคะจะช่วยให้ทุกคนมองวรรณกรรมไทยในมิติใหม่ๆ และเห็นความงดงามของภาษาไทยที่เชื่อมโยงกับวัฒนธรรมไทย และความเชื่อได้อย่างลึกซึ้งนะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย